Cold.
สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่ประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้าเมืองรอตเตอร์ดัม
Honey, we walk back on it.
ตอนนี้หิมะกำลัง เข้าเนาะค่ะ
I want to go
วันแรกที่หิมะตกประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ
I go.
ปีหนึ่งก็สิตกทุกครั้งแหละจ้ะแต่ประมาณซ้ำนี้ มื้อนี้พี่ไพแวก็สิพาออกจากเวียงวังนะเพคะ เดี๋ยวสิพามาเล่นหิมะกันเนาะจ้ะไปเบิงพายุเข้าหิมะเป็นน้ำแข็ง น้ำเป็นน้ำแข็งอีหลีเลยวะ Tik of niet?
I'm not sure. Maybe you can already stand, but tomorrow sure.
Now you think I can stand? บ่กล้ายืน
Yeah, don't try.
ถ้ายืนนี่ถ้ามันตกลงไปบุบ
Don't do, honey. You don't see people?
เนาะ ปาด
And later you go under.
บ่กล้ายืนเบิ่งเด้ จ้ามันหนาว เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำคลองน้ำคลองกลายเป็นน้ำแข็ง แบบย่างแข็งเลยย่างหนาเลย แต่บ่กล้ายืน ย่านมันหลุมลงไป โอ้ยปลาตายเบิดแล้วเนาะนี่เนาะ แซ่เบิ่งคลองน้ำเป็นน้ำแข็ง มื้อนี้มื้อที่สามเลยนี่ยังขาวอยู่ ต้นไม้ตายหมดแล้ว ใบไม้ร่นหมดแล้ว เบิ่งในคลอง ปาดปลาคือสิตาย ปาดพี่น้องอันนี้สวนสาธารณะ หนองน้ำ เบิ่ง หนองน้ำเป็นน้ำแข็งหมด เป็ดคือสิตายหมดวะ โอ้ นั่นเด้ ยังบ่ทันตาย หม่องหั้นยังเป็นน้ำอยู่เนาะ หม่องหั้น หม่องน้ำดำนั่น อันนั้นนกไก่นาเป็ดน้อย ยังเล่นได้อยู่ พุ้นน่ะ เป็นน้ำแข็ง อันนั้นกวาง หนองน้ำ เบิ่งห่านอาบน้ำ โอ้ย หงส์อาบน้ำ ให้เบิ่งหม่องเป็ดเล่นน้ำ เหลือน้อยเดียว ห่านหรือหยังนี่ ห่านหรือหงส์นี่ อย่าขึ้นมาแหบ อย่าขึ้นมาแหบเด้อ เดี๋ยวอยู่หม่องน้อยเดียว หม่องนั้นเป็นน้ำแข็งหมดนะ โอ้ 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 โอ้ย ปลาตายหมดแล้วมั้งหนาว เบิ่งคลองหน่อย เอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย ให้เบิ่งนกให้เบิ่งนกพี่น้อง นกมันบ่มีน้ำเล่น นกบ่มีน้ำเล่น บ้านน้อย บ้านน้อยที่ปกคลุมไปด้วยหิมะ บ้านสโนไวท์
Yeah, she has all the time big ass, huh?
Yeah.
Her ass so different now.
Don't walk further me. Je hebt mooi. บ้านสโนหน่อย โอ้บ้านซินเดอเรลล่า บ้านคนแคะทั้งเจ็ด เฮ้ย เอ๊ะ Mooi hè?
นกไก่นา ก็สงสารน้ำมันแข็ง